มาดูอาการเจ็บป่วยนะคะอ้าวให้นักเรียนดูเด็กสองคนนี้ เด็กชายพลกับเด็กชายพัด อ่านักเรียนดูเด็กชายพลใส่เสื้อสีแดงนะคะ เด็กชายพลใส่เสื้อสีแดง เด็กชายพัดใส่เสื้อสีม่วง นักเรียนคิดว่าเด็กชายพลเนี่ย เขามีอาการเป็นอะไร นักเรียนคิดว่าเขาเป็นโรคอะไรเอ่ย
โรคไม่สบาย
เขากำลังทำอะไรอยู่คะ
อืม
เขากำลังทำอะไรอยู่ เอามือขยี้ตาใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ้าวเขาเอามือขยี้ตา และเด็กชายพัดล่ะ เด็กชายพัดกำลังไอใช่ไหมคะ แสดงว่าสองคนนี้กำลังป่วยอยู่ แต่เขาป่วยเป็นโรคอะไรล่ะ เด็กชายพล เด็กชายพลอาจจะเป็นอะไรคะ โรคตาแดงนะ ส่วนเด็กชายพัดอาจจะเป็น อาจจะเป็นไข้หวัดนะคะ เพราะเขามีอาการ ไอและจามนะ อ่าเรามาดูกัน เรามาดูลักษณะนะคะ ลักษณะอาการเจ็บป่วย ที่เกิดขึ้นกับตนเองนะ นักเรียนลองดูว่านักเรียนเคยเป็นแบบนี้ไหมนะคะ อ่ะลักษณะอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับตนเอง เป็นการที่ร่างกายของเราเนี่ยได้รับเชื้อโรคนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยทำงานผิดปกตินะคะ รวมถึงกับการประสบอุบัติเหตุต่างๆด้วยนะคะ การแสดงอาการเจ็บป่วยของเราเนี่ยจะมีไข้ ปวดศีรษะ ปวดท้อง อาเจียน ฟกช้ำนะ การที่เราเดินชนโต๊ะเนี่ยก็เป็นอาการป่วยของเราเหมือนกันนะคะ อ่ะ เมื่อเราเป็นโรคหรือได้รับบาดเจ็บเนี่ยจะทำให้เกิดผลเสียตามมานะคะ เช่น ร่างกายเราเนี่ยจะอ่อนแอลงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องรู้จักอาการเจ็บป่วย เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ ดูแลตนเองนะคะ เมื่อเกิดอาการ เหล่านี้เกิดขึ้นนะ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทราบก็คือ อาการเจ็บป่วยเนี่ยมันเกิดขึ้นที่อวัยวะใด มันเป็นอะไรในร่างกายของเราที่ผิดปกติไป เช่น ปวดหัว ถ้านักเรียนปวดหัวนักเรียนสามารถบอกผู้ปกครองได้ไหมคะ บอกได้หรือเปล่าเอ่ย บอก
ได้ค่ะ
อ่า บอกได้นะคะ เมื่อเราปวดหัวปวดท้อง ถ้าเกิดอาการผิดปกติเกิดกับนักเรียนนักเรียนสามารถบอกผู้ปกครองได้ว่า พ่อคะแม่คะ หนูปวดหัว หนูปวดท้อง หนูปวดฟันแบบนี้นะคะ น้ำมูกไหล ไอจาม หนูเจ็บคอ หนูต้องบอกได้นะคะ ว่าอาการของหนูเป็นอย่างไรนะ อ่ะ ทำไมเราต้องบอกล่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่บอก ผู้ปกครองก็จะไม่รู้ คุณหมอก็จะไม่รู้ว่าอาการของเราเป็นยังไงนะคะ อ่ะ เรามาดูลักษณะของอาการเจ็บป่วยกันนะคะ อ่ะ อาการเจ็บป่วย ตัวร้อนมีไข้ ลักษณะตัวร้อนมีไข้ อาการผิวหนังของเราก็จะมีความร้อนสูงกว่าปกติ โดยเฉพาะในปากของเรานะคะ ในปากของเราก็จะมีความร้อนสูง ใต้รักแร้ ข้อพับต่างๆ และหน้าผากนะ ทำไมเวลาไม่สบาย เขาถึงให้เราแตะที่หน้าผากเราใช่ไหม เรา เรา เวลาเราแตะเองเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าอุณหภูมิของเราเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราไม่สบายแล้วแตะตัวเราเอง เราจะคิดว่าเราไม่เป็นอะไรนะ อ่ะ มาดูอาการปวดหัวเวียนหัว ใครเคยเป็นอาการปวดหัวเวียนหัว เคยเป็นไหมคะ ปวดหัวเวียนหัว โอ้ เคยเป็นนะคะ ปวดบริเวณหัว รู้สึกเหมือนว่ารอบๆตัวเนี่ยกำลังหมุนนะคะ อาการนะคะ ก็จะเป็นการวิงเวียนศีรษะนะ ต่อไปมีน้ำมูก มีน้ำมูก ใครมีน้ำมูกบ้าง น้ำมูกนะคะ ลักษณะมีน้ำมูก อาการก็จะมีน้ำมูกใสๆเนี่ยไหลออกมาทางจมูกนะ ทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยหายใจไม่ออกนะคะ อันนี้เด็กๆเป็นกันเยอะนะ ต่อไปลักษณะของท้องเสีย ท้องเสีย อาการของท้องเสียก็คือ ถ่ายเหลวมากกว่าสามครั้งต่อวัน แล้วก็อาจจะมีอาการปวดท้องร่วมด้วยนะคะ เช่น วันนี้นักเรียนถ่ายบ่อยมากเลย นักเรียนต้องนับนะว่านักเรียนเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ย ถ่ายก็คือการอึนะคะ ถ่ายไปกี่ครั้ง เช่น อุ๊ย เกินสามครั้ง แสดงว่าเราเนี่ยมีอาการท้องเสียแล้วนะคะ มีอาการท้องเสียเราก็ต้องรีบบอกผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าปล่อยเอาไว้ไม่ได้นะ ถ้าปล่อยเอาไว้ร่างกายเราอาจจะช็อกได้นะคะ ถ้าเราเสียน้ำไปเยอะๆนะ ต่อไปปวดท้อง ปวดท้องเกิดจากการแน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อนะคะ มีลมในท้องนะ ปวดท้องบน ปวดท้องส่วนบน ตรงใต้ลิ้นปี่ หรือตรงชายโครงด้านซ้ายนะคะ ปวดท้องก็ต้องรีบบอกเลยว่าอาการเราเป็นยังไงนะคะ ต่อไป ต่อไปแผลฟกช้ำเป็นไหมครับ แผลฟกช้ำ เดินชนโต๊ะ ชนเสา ชนอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้บวม แล้วก็มีแผลฟกช้ำนะ เป็นห่อเลือดนะคะ บริเวณที่เราโดนก็จะมีสีแดง สีคล้ำๆนะ สีม่วงๆนะคะ เขาเรียกว่าแผลฟกช้ำนะคะ ต่อไปผื่นคัน ผื่นคัน มีไหมคะ เคยเป็นไหมคะ ผื่นคันเป็นตุ่มๆเม็ดเล็กๆนะเคยเป็นนะคะ เป็นผื่นคันคันเต็มเลยนะคะ มีเม็ดสีแดงเล็กๆขึ้นบริเวณผิวหนังของเรานะ แล้วก็จะมีอาการคัน เมื่อพอเวลาเราคันปุ๊บเราก็จะเกานะคะ พอเราเกาเป็นยังไงคะ ก็จะกลายเป็นแผลนะ แล้วก็เชื้อโรคตรงนั้นก็จะลามไปติดตรงอื่นนะคะ ถ้าเกิดเราเกานะคะ อ่ะ เรามาดูอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะ ทำให้รู้ได้ว่าเราเนี่ยเป็นโรคอะไรนะคะ และเราก็สามารถขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองได้นะ เอาดูโรคไข้หวัด โรคไข้หวัดนักเรียนฟังนะคะ โรคไข้หวัด อาการของโรคไข้หวัดก็จะมีตัวร้อน มีไข้ น้ำมูกไหล ปวดหัว เวียนหัวนะ ใครที่เคยเป็นไข้หวัดและมีอาการเหล่านี้นะคะ อ่ะ ต่อไปไข้หวัดใหญ่ต่างจากไข้หวัดธรรมดายังไง ก็จะมีตัวร้อนเหมือนกัน มีไข้เหมือนกัน ปวดหัวเหมือนกัน แต่ไข้หวัดใหญ่มันจะปวดตามตัวนักเรียน มันจะปวดกล้ามเนื้อตามตัวเราด้วยนะคะ แต่ไข้หวัดธรรมดาไม่ปวดนะคะ ต่อไปท้องเสีย อาการของท้องเสีย จะถ่ายเหลวมากกว่าสามครั้งต่อวันนะคะ แล้วจะมีอาการปวดท้องร่วมด้วยนะคะ ต่อไปกระเพาะอาหารอักเสบ กระเพาะอาหารอักเสบ อาการของมันก็จะปวดท้องบริ บนบริเวณใต้หน้าอกนะ ชายซี่โครงด้านซ้าย ขณะหิวจัดหรืออิ่มจัดเนี่ย กระเพาะอาหารเราเนี่ยจะอักเสบนะคะ ต่อไป ภูมิแพ้ ภูมิแพ้นะคะ ภูมิแพ้เนี่ยจะมีผื่นขึ้นบริเวณผิวหนัง มีอาการคัน มีน้ำมูกไหล บางคนเนี่ย อาจจะมีอาการบวมบริเวณใบหน้าแขนขานะคะ ตาจะบวมนะ เวลาเป็นภูมิแพ้นะคะ น้ำมูกนี่จะไหลเลย แล้วก็จะคันตามผิวหนังนะคะ อาจจะมีผื่นแดงๆ ปื้นแดงๆ ร่วมด้วยนะคะ ต่อไปอีสุกอีใสรู้จักไหมเอ่ย ไหนปหนึ่งใครเคยเป็นอีสุกอีใสแล้ว มีใครเคยเป็นหรือยัง อ่า มีคนเคยเป็นแล้วนะคะ อ่า อีสุกอีใสเนี่ย จะมีไข้คล้ายไข้หวัดนะคะ มีเม็ดสีแดงขึ้นบนตามบริเวณตัวนะ และพอมันขึ้นเป็นสีแดงแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นตุ่มใสๆนะคะนักเรียน แล้ว แล้วมันก็จะกลายเป็นตกสะเก็ด กลายเป็นแผลนะ มันจะทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้นะคะ มันก็จะคันเช่นเดียวกันนะอีสุกอีใสเนี่ยเป็นทุกคนนะคะ อีสุกอีใสต้องเป็นทุกคนนะ แต่ว่าของเราจะเป็นเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะ อ่ะเมื่อมีอาการพวกนี้ นักเรียนสามารถบอกผู้ปกครองได้ไหมคะ บอกได้ใช่ไหมคะอ่าบอกได้นะ ว่าหนูเป็นอะไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนเดี๋ยวให้นักเรียน บอกอาการบอกอาการ ของไข้หวัด ได้ไหมนักเรียนสามารถบอกอาการของไข้หวัดได้ไหมคะ บอกได้ไหมเอ่ย
อู้
บอกได้ไหมเอ่ย อ่า อ่ะ เดี๋ยวครูขอสรุปให้ก่อนนะคะ ครูขอสรุปให้ก่อนนะ การสร้างเสริมสุขภาพนะคะบทเนี่ยทั้งหมดที่เราเรียนมานะคะ สุขบัญญัติแห่งชาตินะที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วนะคะที่ได้เรียนเขียนไปสิบข้อหรือยัง ลงสมุดไปสิบข้อแล้วใช่ไหมคะ มีใครยังไม่ส่งครูไหมเอ่ย ลงสมุดไปสิบข้อแล้วอ่าเราเดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังนะ ดูแลรักษาร่างกายของใช้อาบน้ำสระผมดูแลสิ่งของเครื่องใช้นะคะ สองรักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้องนะคะ สามล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่าย สี่กินอาหารสุกสะอาด ห้าไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราไม่เสพสารเสพติดนะคะ หกสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว เจ็ดป้องกันอุบัติภัยแปดออกกำลังกายเก้าทำจิตใจร่าเริงสิบมีสำนึกต่อส่วนรวมนะคะที่ครูพูดไปทั้งหมดคือ การปฏิบัติตนตามสุขบัญญัติแห่งชาตินะ อ่าแล้วเมื่อกี้คืออาการเจ็บป่วยที่เราเรียนไปนะคะ ลักษณะของอาการเจ็บป่วยตัวร้อนผิวหนังมีความร้อนมากกว่าปกตินะคะปวดหัวจะปวดบริเวณที่หัวเรานะคะมีน้ำมูกน้ำมูกใสๆไหลออกมานะคะท้องเสีย ก็จะถ่ายมากกว่าสามครั้งต่อวันปวดท้องจะปวดบริเวณท้องถ้าเกิดเราสามารถชี้จุดได้ว่าปวดตรงช่วงบนช่วงล่างนะคะสามารถชี้จุดได้ก็จะดีนะคะ อ่าฟกช้ำเป็นรอยช้ำบนผิวหนังนะคะและผื่นคันเป็นเม็ดแดงๆตามร่างกายของเรานะ อ่ะ